อันนี้ตะหลงซื้อมาให้ผิด ซื้อเป็นแบบปากท้องอ่างมา เลยต้องมาตีให้ตรงอย่างนี้เนี่ย ก็โอเคครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลย คลิปนี้ทำปากโทษทีเลยที่ไม่ได้ถ่าย <laughs> ทำคนเดียวอะมีพี่โอเป็นลูกมือ ใช้เป็นเหล็กหุ่นเดี๋ยวเอาเหล็กแบนมาทาบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดู เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็เจาะรู อย่างเงี้ย แล้วก็เอาเหล็กร้อยเข้าไปฮะ เครื่องมือดัดก็ง่ายๆเลย ของในอู่นี่แหละ ของใกล้ตัว เอาทรงแบบ ปักตรงๆเลย กำลังดีแหละ นี่ที่ดัด เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบไหนมีเหลืออยู่อันนึงมั้ง อยู่ไหนวิ นี่ ดัดยังไง ผมจะเชื่อม ไว้ที่ปลายนี่นะ ล้อนำ18นะพอดีเลย จึ๊ก เชื่อมเลย แล้วก็โหนลงไปเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ย เขาก็จะ นี่ไงตามโค้งแบบนี้ไง ง่าย แบบขอไปทีนะ ไงเราชมพรุ่งนี้ ตอนนี้เราก็จะดัดขนมปากให้ดูว่าดัดยังไง ง่ายๆ ดัดโอ้ ให้มันนอนไป เดี๋ยวนอนเกิน เอาได้ดี ให้ตรงกลางเลย ตกขึ้นหน่อย ไม้รองไว้ไหน ขอนมันเหยียบไปแล้วมั้ง
นี่
จะหักกันดีรอยเชื่อมไม่มีรองอ่ะ
มันเหยียบไปแล้วรถอ่ะ
ดัดดิ ไม่หนักอ่ะ ลอยวะ
เดี๋ยวกูรอไปแล้ว มันหมุนได้อะ ไม่ห่างนะไปเดียว ครึ่ง
ได้ อันนี้ตะหลงซื้อมาให้ผิด ซื้อเป็นแบบปากท้องอ่างมา เลยต้องมาตีให้ตรงอย่างนี้เนี่ย แผ่นสุดท้ายแล้วมี3แผ่น ร้อนดีจริงๆ ตั้งกล้องก่อน ล้มมาเนาะ ล้ม
ตั้งค่าเลย
เดี๋ยว
แกเชื่อมต่อบลูทูธติดยัง
ติดแล้ว ไม่โดน
เปิดเพลงอันนี้ดิ เปิด cover มันก็ไม่โดนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
เป็นฉากยึดกาด2ตัวประกบหากันแล้วก็เจาะ นี่ครับผมเจาะเสร็จแล้ว น็อตเบอร์17อ่ะออกเลย
โอ้ยตี
ออกไหม <laughs> เอาแล้วเอา
มืออย่า
มา ตัวนี้คือตัวยึดกาด ที่ใบมีดอยู่ในกาด ตัวนี้คือตัวยึด รางเหล็กฉากกาด เนี่ย กาดจะอยู่อย่างนี้ ประกบกันอย่างนี้ไปโอยกไปเทิร์นบนนุษ มา นี่ครับ จะอย่างนี้ แล้วก็ตัวเหล็กฉากกาดจะมาติดตรงนี้แผ่นเลสก็จะกุอยู่บนนี้ เดี๋ยวใส่กระดูกแบนอีกทีนึงเดี๋ยวยึดตั้งให้ได้ก่อนอันนี้ก็ยังใกล้ๆเคียงกัน เดี๋ยวเราจะทำสเตย์ขัน เอาระดับให้ได้แล้วค่อยล็อก มา ลุยครับ ขันเลย เนี่ยเพื่อนเราใส่ฉากแหละ ถีบข้างนี้ให้ได้ระดับเอาไปจับทำไม <laughs> เอา
ทำไมเนี่ยไม่ร้อนได้อ่ะ
ขันออกที่นะขันเข้า
อ้าวขันออกแล้วขันเข้า
ขันมาอย่างนี้เลยขันทางออก กดไปลง เอาขัน
นั่งร้านดิ
ถึงเท่ากัน
สองรอบ
83.5 คันไป นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
หลุดไปสิ
เบา อ่ะอีก5 มิล เฮ้ย
อ๋อ
อีก อย่าเคาะ อีก พอ โอเค เดี๋ยวเรายึดไว้งี้แหละ เราใส่ฝาข้างก่อนแล้วก็เชื่อม ขอบคราวนี้เขาก็จะเท่ากันหมดละ นี่ แค่นี้แหละข้างนู้นเอาข้างนู้นเป็นหลัก ไปเดี๋ยวทำฝาข้างก่อน ก็จะได้ทรงละ
ไม่ได้ มันไม่คุ้มค่า ขึ้นเยอะกล้วย ไหนนะ ถึงแล้วต้นคูกล้วยอ่ะ แต่เรากล้วยทุกคนเลยนะ
ไอ้เชี่ย ถึงหัวพอดีเลย
เนี่ยมุดไป ซื้อเป็นหวีไปแล้วก็ไปชั่งโลได้เลยได้ อย่างนี้เป็นหลักอ่ะ ตอนนี้ก็ไปขอลดเขามาเหลือ6 บาท แต่เราก็ไปชั่งโลละ6 บาท แล้วกล้วยมุดไป2 โล 3 โลบางทีถึง4 โลก็มี <laughs> แต่กล้วยหวีใหญ่แล้วหวีกลางแล้วโห4 โล เราก็ได้10 กว่าบาท ใช่แปลว่าหวีละโลมันก็เสมอตัวแหละ แล้วเขาก็หาลูกค้าให้อีกนะไปส่งโน่น ไอ้สายคลองน้ำคันนะ เข้าไปก็คลองน้ำคันนะไอ้ตรงไอ้เนินตูมอะ ขายเข้าไปแยกตรงนั้นส่งไป10 กว่าโลอะ แต่โน่นเขา ให้บอกราคาแพงให้ ไปถึงมันก็ไม่ต่ออีกเหมือนกันเลยเอ๊ะแต่ก็ชั่วหน่อยเอง กล้วย100 หวีอะชั่งแล้วได้280 โลอะ100 หวีอะ กล้วยมันใหญ่ไง มีเดี๋ยวก็สั่งเดี๋ยวคนก็สั่ง มันบางทีมันไปเอาเบอร์มาโอ้โหโทร เพื่อแล้วกว่าจะไปถึงตรงนั้นหน่อยอีกหน่อยแล้วแบก มันไปเอาเบอร์ที่หลานแล้วมั่งที่คนที่เราไปส่งมั่งอะไรมั่งนั่นน่ะ ไปเอาเบอร์มา
ไปส่งเลยชนแดนนี่น่ะชนแดน
นี่ไปทางหนองโป่งแล้ว
เอาโป่ง
เข้าคลองน้ำคันนู้น ไม่ได้ออกคนแดน เข้าไป ทางคลองน้ำคันทางไอ้อะไรหมู่บ้านอะไรวะ
กล้วยไม่ค่อยมี กล้วยไม่ค่อยมี ยังไม่มีเลยกล้วย
โน่นน่ะเปิดผมไม่มี เราหน่อให้อาจารย์ในชุดละ แต่เขาก็ไม่ได้ขายนะเขาให้เมียเขาทำอ่ะอาจารย์ เขาไม่ได้ซื้อเขาให้เมียเขาทำอ่ะ มันก็ดีอย่างเขาไม่ขายเขาไม่ตัดลูกค้าเรา
นะครับเอา เหล็กฉากกาดเนี่ยเขาใส่อย่างนี้กาดจะอยู่อย่างนี้ นี่นะครับประมาณนี้ อุ่นๆอุ่นๆ
เอายิงก่อนเร็ว
ลองยกเปล่า
โอเค นี่แบบฝาเรา ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปทาบกับแผ่นเหล็ก ก็เดี๋ยวเว้าเดี๋ยวอะไรอีกทีนึงอันนี้เอาทรงไปก่อนคร่าว
ไม่ส่งเรือโบ๊ทอ่ะ
ๆฮะ
ถ้าส่งเรือโบ๊ทอ่ะ
ไม่โบ๊ทครับ นี่ครับเราตัด แผ่นเหล็กมาแล้วทรง นี้เดี๋ยวเรารัดขอบก่อน ลองสักข้างหนึ่งก่อน นี่ แบบเรายังอยู่ <laughs>
เสียให้แล้ว
แจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลย ก็เดี๋ยวตัด ฝาข้างอีกข้างหนึ่ง ทรงเดียวกันนี่แหละ
เอาข้างนู้นอ่ะ
นี่แหละ
จะได้เผื่อไว้ป่าอะไรได้
นี่แหละ
นี่แผ่นใหญ่ด้วย
นี่แล้ว
เอาแล้วแหละอย่างนี้ใส่มาแล้วตัดได้ไหม ใส่ปากตัวก็ได้ รูมันอย่างนี้เปล่านับรูเปล่า
ง่ายๆบ้านๆนะ
โอ้ด้ามค้อนใหญ่ไปไหนเอาด้ามค้อนใหญ่ไปดิ เดี๋ยวเราก็จะทำการตัดนะครับ โอ้ย โอ้ย ไปพูดลุนช่อง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย เจียแต่งนิดหน่อย นี่ครับ โอเค พอใส่แล้วก็จะได้ แบบนั้นอะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผ่าที่หลังไอ้ผ่าเอาวางโม่ลงอะนะ เราล็อกทำตำแหน่งให้ได้ทรงทำอันนี้ให้ดีก่อน กุเลดกุอะไรเรื่อง วางไอ้พนันคอยที่หลัง แล้วเดี๋ยวทำหัวจะลวดอีก อ่ะ ก็ เดี๋ยว กูข้างให้เสร็จทรงแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนนี้เลยตอนวางเลดเลย เดี๋ยวนี้ใส่แผ่น รองอีก โอ้เจียรอยขีดเจียขอบอ่ะ นี่ยัง เลดนี่ก็หนาประมาณกี่มิล โทษนะพี่ 4-5 มิลน่ะ ลมก็ ไม่ ถ้าจะให้ตัดง่ายๆอย่างที่ผมตัดอะ ลมก็แค่นี้พอ เนี่ย เอาแค่เขาทะลุพอถ้ายิ่งใหญ่ก็แผลก็ยิ่งใหญ่ จะบานไปหมดเลย อ่ะไปละ ยังไงเดี๋ยวก็เจอ กันตอนคลิป เอาให้สำเร็จเลยเนาะตอนกุเลดกุอะไรเดี๋ยวไปดูตอนอีก EP นึงนะ อันนี้มันยาวมากแหละ ไปเดี๋ยวไปโอเจียไปก่อน เอ้าร้อนสิของโดนไฟแล้วพนุ่ม ไปแล้วเพื่อนมาเลยครับ